สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพรสีฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เลยพี่น้องค่ะ ค่ะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี้พี่น้องจ๋า เป็นแนวทางของดับหน่วยบน 10 ปีแล้วว่าซั่น 8 บ่มาหลักหน่วยบนนะคะ งวดที่แล้วดับ 6 นะคะ มา 2 เนาะค่ะ งวดนี้ดับ 8 8 บ่มาหลักหน่วยบนว่าซั่นเนาะ เอาไปไว้หลัก 10 กับหลักร้อยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะ ลุงแป้น ลุงแป้นบอกว่า 741 41 60 แล้วก็ 49 เนาะค่ะ ท้ายลอตเตอรี่เนาะ 178 และ 244 นะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้เด่นหลักร้อยของแอดสตางค์เนาะ 78901 นะคะ งวดที่แล้ว 9012 มา 9 เนาะ งวดนี้ 7890 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องค่ะ เอาพิจารณาจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอาจารย์พี่กับแอดต้อมว่าซั่น เพิ่นบอกว่าคันบ่ผิดพลาดประการใดนะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 83 ชุดเดียวเน้นๆ นะคะพี่น้อง สูตรนี้เพิ่นน่าจะเป็นแนวทางล่างบ่พี่น้องค่ะ เนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ เด่นนะคะ เด่นล่าง เอาตัวเน้นเลยนะคะ 08 กับ 28 สำหรับแนวทางเด่นล่างแอดนำค้างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งค่ะ เด่นล่าง 1 กับ 4 พะนะพี่น้องค่ะ 1 กับ 4 จับมัดแคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ แอดวุฒนะคะพี่น้อง เด่น 3 ล่างรอง 6 กับ 7 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่า 36 37 39 34 นะคะพี่น้อง เอาพิจารณาจวดจาดฟาดบึมได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขรวมแต้มล่างบ่น่ามานะคะ งวดที่แล้วแต้ม 8 เนาะ งวดนี้แต้ม 2 นะคะ มี 02 11 39 48 57 และ 66 นะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งนะคะ ต่อไปเลยเนาะ อันนี้เป็นแนวทาง 10 บนนะคะ 10 บนแอดกอยใจเนาะ งวดที่แล้ว 7 งวดนี้ 2 2 มา 10 บนนะคะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าแอดไทเกอร์ว่าซั่นพี่น้องคะเนาะ แนวทางเด้อว่าซั่น 96 96 90 94 60 64 และ 04 ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นหลักร้อยบนนะคะ ของแอดทอนเนาะ เดินต่อเนื่องว่าซั่น งวดที่แล้วน่าจะเป็นเด่นบนไปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 7 งวดที่แล้วก็ 7 งวดนี้ก็ 7 คือเก่าเนาะค่ะ ดับล่าง 3 ว่าซั่น แอดระเด่นแล้วว่าเด่นบน เอ้ย ดับบน 3 ดับบนล่าง 3 ของแอดระเด่นนะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งคู่โต๊ดบนเพิ่นนะคะ พี่น้องค่ะ มี 86 87 89 80 96 97 99 90 06 07 09 และ 00 นะคะ สำหรับแนวทางเลขดับบนนะคะ เอ้ย เลขเด่นคู่โต๊ดบนเอาไปแล้วดับแล้วเด้ แอดชวโรจน์บอกว่า 2 ตัวล่างนะคะ 14 16 1 14 16 25 32 34 และ 38 นะคะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนนะคะ เด่นบนล่างสูตรนี้เนาะ งวดที่แล้วเด่น 2 มา 2 บน 2 ล่างนะคะ งวดนี้เด่น 3 ว่าซั่น แอดกมลแจ่มใสนะคะ ต่อไปเลยจ้า ท้ายรางวัลที่ 1 ว่าซั่นพี่น้องคะ งวดที่แล้วมา 72 เนาะ งวดนี้ 097 นะคะ 97 90 และ 70 มักตัวใดกระจวดว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า 10 บน 3 สูตรชนกันอยู่ที่ 5 6 7 8 นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขติดบนเทพบรรลือนะคะ เพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนนะจ้า เพิ่นบอกว่า 76 78 96 และ 98 นะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ เลขดับแอดแมงปอโดนแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้เอามาให้นะคะ ก็ไอ้ดับอันหนึงจะยายไพจำบ่ได้เนาะค่ะ อันดับ 7 ล่างเด้อพี่น้องงวดนี้เด้อ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางของแอดมะยมแดงนะคะ งวดที่แล้วนะคะ มาเด่น 9 เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 6 นะคะ 86 26 06 ชอบ 96 16 ว่าซั่น 796 726 และ 916 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ 10 บนแบบ 4 โต แนวทางน่าจะเป็นของลุงศรี สป เนาะ 4912 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี้แคปหน้าจอได้เลย คนก็ถามหาหลายหลายเนาะค่ะ สูตรนี้มาได้บนล่างเนาะ เพิ่นบอกว่าเลขมี 9 กับ 0 นะคะ พี่น้องคะ พิจารณาเป็นแนวทางตามได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขดับบน ดับบนทุกหลักนะคะ ดับบนทุกหลักสำหรับแนวทางของแอดนาคิโนดับ 5 นะคะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้วัดใจไปเลยว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่ามี 41 กับ 94 นะคะ แนวทางสูตรนี้มาได้บนล่างเนาะ ต่อไปเลยจ้า แม่นมากขั้นเทพงวดนี้เด่น 5 นะคะ 50 53 50 52 53 55 และ 57 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสองตัวล่างบ่ซน 64 46 16 61 นิติจัดไปนะคะ ต่อไปเลยจ้า รัฐบาลไทยว่าซั่น แอดทรัพย์เศรษฐีนะคะพี่น้องคะ 10 หน่วยบนว่าซั่น งวดที่แล้ว 2 กับ 3 มา 2 งวดนี้ 1 กับ 2 ฟัน 1 นะคะ บ่มาหลัก 10 ก็มาหลักหน่วย 1 อะไรดีว่าซั่นพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางสูตรมังกรนะคะ ลูกมังกรนะคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 6 7 8 9 นะคะ คนโคราชเนาะ มาเบิ่งเด็กปั่นจักรยานว่าซั่น คนถามหาหลายเด็กปั่นจักรยานนี่ว่าซั่น เลขเด่น 7 8 9 0 1 เด็กปั่นจักรยานนะคะ ต่อไปเลยจ้า 10 บน 10 บนแอดน้ำพุเนาะ แอดน้ำพุบอกว่า 10 บนงวดที่แล้วมา 7 นะคะ งวดนี้ 6 7 8 0 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแต้ม แต้มสองตัวล่างนะคะ 2 7 8 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น สำหรับแนวทางแต้มสองตัวล่าง สำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะ ต่อเอาเบิดแล้วเด้พี่น้อง ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า